วันนี้ป้าจะพาทำ ปลาดุกทอดกรอบ ผัดใบกะเพรา เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ไปป้าจะพาไปทำ วันนี้ป้าจะพาทำ ปลาดุกทอดกรอบ ผัดกะเพรา ป้าใช้ปลาดุก ป้านี่ โลฝ่านะ แล้วก็ นี่ใบกะเพรา1 กรัม <coughs> แล้วก็ พริกกะเพรา ป้าตำกระเทียมกระดอกลงไปด้วยนะดอกกะเพรากับกระเทียมป้าจะแยกก่อนแยกกับพริก มันจะไม่ผัดพร้อมกันเนาะ แล้วก็มันจะใส่กระชายด้วยนะเนี่ยกระชายด้วย เพื่อสุขภาพกระชาย เป็นสมุนไพรเนาะก็จะใส่ นิดหน่อย ห้าราก 6 รากแหละ เดี๋ยวป้าจะพาไปทำนะในมีน้ำล้างครก เครื่องปรุงไม่ได้วางเนาะ เดี๋ยวป้าจะใส่ลงกระทะเลยเดี๋ยวไปดูป้าทำนะ กระเทียม หอมแล้วป้าจะใส่พริกลงไป ใส่ที่หลังเพราะว่า เขาฉุน ครัวป้าเป็นครัวปิดไง แล้วฉุนง่ายมาก เห็นไหม ป้าบอกแล้วว่าเขาฉุนเขาฉุน ใส่น้ำล้างครกนะนี่น้ำล้างครก จะใส่น้ำอีกหน่อยนะ ฉุนมากจ้ะ ฉุนจริงฉุนมาก ซอส ฉุนแรง น้ำปลาจ้ะ น้ำปลา ใส่เครื่องปรุงก่อนเพราะว่า น้ำมันหอย กะเอานะ ช้อนหนึ่ง ช้อนหนึ่ง ช้อนชานจ้า ช้อนโต๊ะพูดผิดโทษที มันหอย1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสช้อนชา ช้อนชาป้าไม่เต็มช้อนนะ เอาพอประมาณเราแล้วแต่ความชอบ มันจะชอบให้ เข้มข้นมากๆก็ ใส่เยอะหน่อย น้ำตาลตัดรสครึ่งช้อน ใส่กระชายเนาะ กระชายหั่นฝอยนะ ผัดปลาดุกถ้าใส่กระชายอ่ะ มันจะหอมไง มันจะเข้ากันดี และอีกหนึ่งอย่างกระชายก็ ช่วยให้ สุขภาพดีเนาะกระชาย ช่วยได้หลายอย่าง ก็จะให้เขาเดือดก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะใส่ ชิมรสก่อน เดี๋ยวจะใส่หัวปลาลงไป มันหอยติด ชิมก่อนนะ เติมน้ำตาลสักนิดนึง ออกเค็มไปหน่อย ซอสปรุงรสอะใส่ทีไรก็ จะออกเค็ม เนาะ <coughs> ก็จะใส่หัวปลาลงไป หัวปลาเพราะว่า ยี่ปลาทอดไม่กรอบ แล้วถ้าทอดกรอบแล้วมันกินไม่อร่อยหัวปลา เอาพอ สุกสักแค่ 50% แล้วก็ เราก็มาต้มตรงนี้ใหม่ ใส่หัวปลาลงไปก่อน จะให้หัวปลาสุกก่อนเด้อ ให้เขาสุกแล้วก็อมน้ำเข้าไป เวลาเราเคี้ยวจะได้ ฉ่ำๆน้ำ ป้าผัดแบบมีน้ำขลุกขลิกนะ เอาไว้คลุกข้าวไง แห้งไปก็ไม่อร่อย แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ แต่บ้านป้าจะชอบน้ำขลุกขลิก เวลาเหลือเราอุ่นได้ไง แห้งไปมันอุ่นยากนะมันจะไหม้เอา นี่จ้ะ ปลาทอดกรอบป้านี่ โลกับ2 ขีดนะเนี่ย ขาดลงไปนี่ นี่แหละ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย กลับยากหน่อยเต็มกระทะ หอมมาก หอมด้วยอร่อยด้วย เราชิมแล้ว คลุกข้าวร้อนๆเนาะ พร้อมไข่ดาว อร่อย มากๆ เสร็จแล้วจ้า ปลาดุกทอดกรอบผัดกะเพราป้า เสร็จแล้ว ถ้าคลิปนี้ชอบหรือถูกใจ จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะ